หมู่บ้านสะปันรอบที่สามคือไปดุแท้กับมักเนาะสู แม่นครับ มองนี่คือถนนลอยฟ้าจังหวัดน่าน เป็นเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบ่อเกลือ และจุดหมายปลายทางของผมมือนี่ก็คือหมู่บ้านสะปันรอบที่สามแล้ว คงเป็นเพราะว่าวิวทิวทัศน์ภูเขาสลับซับซ้อน และการมีหมอกให้เห็นตลอดทั้งปี ก็เลยเฮ็ดให้ผมเนี่ยต้องมาหมองนี้อีกเทียหนึ่ง
เอาละครับทุกคนตอนนี้ครับผม เดินทางมาฮอดสะปันแล้วครับแล้วก็ มาเช็คอิน เข้าที่พักกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วสี่แลงแล้วครับผม เดี๋ยวมันสีค่ำก่อนครับก็เลยว่าสิพาเข้าห้องพักกันก่อนครับ มาดูห้องพักกันครับ อ่า อ่ามาเบิ่งครับ โอ้ มีพัดลมน้อยสีขาว ก็โอ้ ครับ วิวเป็นยังไงครับโอ้โห บ้าไปแล้วทุกคนมีห้องน้ำครับผม อ่า ชักโครก ขี้ไปด้วยแล้วก็ดูวิวนี้ไปด้วยครับ <laughs> อ่ะดูส่วนอื่นๆบ้างครับ อันนี้ก็เป็นอันประตูครับผม เปิดเข้าไปเบื้องวิวปื๊สอ่ามีเก้าอี้ให้ พร้อมชิงช้านะครับ แล้วก็วิวของเราครับผม อยู่นี่เลยโอ้ โอ้ นู่นครับอัน หมู่บ้านสะปันยุพุ่นครับ เนาะก็คร่าวๆประมาณนี้ครับหม่องพักของเฮานะครับ ทุกคนเราไปดู มุมสวยๆของ ที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับว่า ด้านบนจะเป็นอย่างไรนะครับ อากาศเริ่มเย็นและสี่โมงเย็น แล้วก็ ดวงอาทิตย์เนี่ยไปอยู่หลังเขาแล้ว ก็เลยทำให้อากาศมันเย็นขึ้นนะ โอ้ดอกหญ้าสีขาวสวยเชียว โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สะปันอีกมุมหนึ่งเลยนะที่ผมไม่เคยได้เห็นในมุมนี้ ส่วนมากก็จะเห็นวิว ที่วัดสะปันนะฮะอันนี้เป็นพื้นที่ ส่วนตัวเนาะมันก็เลยแบบว่า น้อยคนที่จะได้มาเห็น แล้วก็ถือว่าโอกาสดีครับได้มาพักที่นี่แล้วก็ได้ขึ้นมาดูได้ขึ้นมาเห็นกับอีกมุมมองหนึ่งของหมู่บ้านสะปัน โอ้แจ๋ว ผมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของที่พักตรงนี้พี่
หลังที่นอนอะนะ
ที่นอนอ่ะ
สองปีที่แล้วย้อนไปนะสองปีนะลูกสาวผมอะมากางเต็นท์ตรงนั้น
ครับ ครับ
กางเต็นท์ใต้ต้นไผ่ตรงนั้นนะไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
เป็นเนินแล้วเขามากางเต็นท์แล้วก็ชอบเดินขึ้นมาบนนี้ชอบแปลงนี้
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจซื้อ
ครับ
ซื้อเสร็จ ก็ตัดสินใจสร้างบ้านซึ่งพอที่เนี่ยสร้างบ้านอะไม่มีคนคุมอะ
ครับ
มันปัญหาเยอะมันเสียไปหมดทุกเรื่องเลยเขาก็เลยผมมาคุมเซ็นสัญญากันสามเดือน
อ่าฮะ
ผมรับรองว่าคุมงานสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ พอสร้างเสร็จ
ครับ
เขาก็ให้ขอต่อสัญญาเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าเฝ้าบ้าน
อ๋อ
แค่นั้นเลยก็เลยที่เป็น เป็นที่ จากหลายๆหลังเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยมานอนเฝ้าที่นี่ให้เขาแล้วด้วยความที่แม่งเดินขึ้นเดินลงเนี่ยทุกวันอ่ะ
อืม อ่าฮะ
มันเหนื่อย
เหนื่อยจริง
เหนื่อย
คือมาเมื่อกี้เหนื่อยเลย
ใช่มันเหนื่อยผมก็เลยไปสร้างบ้านตรงนั้นอยู่เป็นที่พักของเป็นสต็อกด้วยเอาไว้สต็อกเวลาขนขึ้นมาบนนี้
อ่าครับ
อืมแล้วก็แม่งเหงา
อ๋อ
เหงาไม่มีใคร ไม่รู้จักใครก็เลยสร้างบ้านเล็กๆให้ลูกสาวอีกคน
อืม
แต่ว่าสร้างแล้วลูกสาวก็ยังไม่มาก็เลยเปิดรับลูกค้า
อ๋อรับลูกค้า
ลองเปิดลองเปิดดู
ครับ
คราวนี้ก็ถูกใจลูกค้าถูกใจก็เลยสร้างอีกหลังนึง
ครับ
นั่นแหละ คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ยาวจนถึงวันนี้เลย
อืม เอาละทุกคน หลังจากที่ได้คุยกับพี่แมนเนาะสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวสิขับรถไปในหมู่บ้านสปันครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่า ในหมู่บ้านปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ
แน่นอนครับ สถานที่แต่ละหม่องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ความสะดวกสบายเพิ่มหลายขึ้น แต่วิวทิวทัศน์ของสปันก็ยังคงความสวยงามอยู่เสมอบ่เปลี่ยนแปลง
อ่าพี่น้อง ตอนนี้ครับ ผมอยู่ดอยอิงดาว ที่ที่คุ้นเคยครับผม ไป เจ้าของบ้านอยู่ไหนเนาะบ้านเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีปะครับ
สบายดีจ้ะ
โอเค
โอ้จะบทคิดถึงอยู่เลยอ่ะ
คิดถึง คิดถึงคิดถึง
เออมีคนมาแล้ว ล้างครัวกันอยู่
โอ้รักหัวกันอยู่เหรอ
ใช่
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้กันอยู่ไหนครับเนี่ย
ไปห้วยหมี
ไอ้ก็ไม่มีจ้า
เอา โอ้ไปเอาลงโดมใช่ไหม
พ่อบอกให้ตามไปค่ะ
ใช่ ไปติดตั้งรถ
อ่าแล้วกลับมากี่โมง
แล้ว นัดตามไปใช่ไหม
ใช่ ถ้าพี่นัทอยากตามไปก็ตามไปได้เลย
อ๋อโอเค
คืนนี้อาจจะค้างนู่นหรือเปล่า
พรุ่งนี้พ่ออาจจะนอนที่ห้วยหมี
อ๋อคืนนี้ห้องอ๋อครับครับครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แค่แวะเวียนมาหากันก่อน นี่ครับวิว ดอยอิงดาวเนาะก็ โอ้ย เป็นวิวที่แบบคุ้นเคย มาสปันยามใดนี่ก็ต้องแวะเวียนมาหา อ้ายชาย อ้ายสาว แต่ตอนนี้เจ้าของเราบ่อยู่แล้วครับ <laughs> เจ้าของเราไปลงกัน เฮ็ดหม่องพักใหม่อยู่ที่ห้วยหมีบัดนี้ ส่งสิบ่ได้พ้อกันมื้อนี้เอ้าอาจสิเป็นพ้อกันมื้ออื่นก็ได้ เดี๋ยวมาวัดดวงกันเบิ่งนะมื้ออื่นเนาะว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนั่งจิบเย็นเบาๆเนาะ เดี๋ยวจะพาลงไปเดินอันเพื่อนเฮ็ด แลนด์มาร์คใหม่ครับ เป็นตลาดนัดใน ในหมู่บ้านสะปันครับหม่องสะพานน่ะนะ เดี๋ยว ถ้าให้เปิดฟงเปิดไฟครับน่าสิงามอยู่ เดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างกันครับ ยำกินวิว สะปันครับ โอ้โห มันก็สุดเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับโอ้ย รสชาติอร่อยไม่เปลี่ยน อือหือ อืม วิวก็ดี อาหารก็แซ่บ อืม ชามะนาวไหมครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวสิพาไปย่าง ตลาดนัด ริมสะพานเนาะ ที่หมู่บ้านสะปันนะครับ อากาศตอนนี้คือโอ้โห เริ่มหนาวแล้วครับยี่สิบสามองศา โอ้สวยมากครับบรรยากาศ นี่ค่ะ ซื้อของตรงนี้นะแล้วก็มานั่งกินแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งได้ โอ้ดีมากเลยครับ
เตี๋ยวยวนไหมคะร้อนๆค่ะ
อ๋อเตี๋ยวยวน ครับ
ส้มตำไหมคะ
ครับ
ปูปลาร้าไหมคะ
<laughs>
ไข่ปาล์มครับ
ครับผม ขายยังไงครับพี่
เอ่อกระทงละยี่สิบบาทครับผม
กระทงละยี่สิบบาทนะครับ
แล้วก็มีข้าวปลุกงาครับผม
อ่า
เจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อ
<laughs> เอา หนึ่งอันครับหนึ่งกระทงครับ
ได้ครับผม
โอเค ลองชิมดูครับเฮีย อื้อหือร้อนๆกำลังดีนะพี่นะ
ครับผม
อ่า อืม อืมควัน อืม อืม เดี๋ยวไปเดินดูว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง ครับ
ครับ
ครับผม ข้าวจีเนาะ
ข้าวจีครับข้าวจี
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่สิบบาทครับ
ไม้ละสิบบาทบ่
ครับผม
อ่า
ไม่สิบบาทครับ
เอาจากสองไม้ครับผมพ่อจัดไปครับพ่อ สองไม้ข้าวจี อันนี้อัน
อันนั้นเป็นกล้วยปิ้งครับ
กล้วยเนาะ อันนี้มันมันบ่
นี่เป็นมันปิ้ง ข้าวโพดปิ้งปิ้ง
ข้าวโพดกับปิ้ง มันนี่ปลูกเองบ่ครับนี่
ตัวละสามบาทจ้า
โอ้สามบาท
จ้า
ครับผม เอามัน
ลูกชิดตรงนี้ครับลูกชิดชิมใน
โอ้ครับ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 
ชิดเชื่อม
เอามันหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดหนึ่งครับผม
จ้า
เออ
ใหญ่นี่ อุดหนุนหลายที่จะนี่หรอ
ครับผม อืม
มาเที่ยวทั้งที
งานอยู่ครับ ตลาดด้านนี้เปิดเมื่อไหร่นะครับเนี่ย
ไหน
อันนี้มันส่วนมากเขาจะส่งวันหยุดก็ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นวันอื่นนี่มานี่หาซื้อยังจะบ่มีนะ
บ่มีเลยนะโอ้ครับครับครับ อืม
เสาร์อาทิตย์
อืม โอ้ข้าวโพดมาก
โคตรจะเอาเกียมเกียมหรือว่าแบบนี้
เอาแบบนี่ดีกว่าครับเดี๋ยวไปย่างต่อเองนี่ <laughs> นี่ขายอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งอ๋อ
สามไส้เผือก
ครับผม
ม่วง อันนี้เป็นกล้วย
ครับผม
ก็หันค่ะ
อันนี้ยังครับนี่ปลาดุกสมุนไพรบ่
ค่ะนี่ปลาดุกสมุนไพรแล้วก็อันนี้ลาบคั่วสุกค่ะ
ลาบคั่วสุก
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ห้าสิบห้าบาท
เดี๋ยวจะลองเอาไข่นกกระทาสัก สักไม้หนึ่ง เอาไม้หนึ่งครับผม ลองซิมไข่นกกระทาครับ โอ้ฉีดอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะโอเคครับอ่าฮะ
พริกไทยไหมคะ
พริกไทยนิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะ
ไอ้ยา โอเค ลองซิมครับ ไข่นกกระทา ตลาดนัดสะพานสปัน อืม อืม ซอสอร่อยครับ <laughs> พริกไทยก็อร่อย ไข่ก็อร่อยอืม อืม อืมครับ
ไม่คุ้นค่ะ
มีคุณเนาะอืม คนคนบ้านเดียวกันครับอยู่สปันนี่แหละ
ไม่รู้จักเหรอ
อืม
ป้าเป็นไก่
อืม อืม รสชาติดีมาก
เพิ่งถ่ายรูปเก่ง
อืม ดีครับดี กี่บาทครับเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาท
โอเคครับสแกนจ่ายนะครับขอบคุณครับ โอ้แจ๋วแจ๋วได้ครับผม
เพิ่งแล้ว
ซื้อของกันลืมเอาของ โอเคขอบคุณหลายครับ ครับผมซื้อของกับเอาของกลับมา เยอะอ่ะไป เดี๋ยวสิกลับอันมองพัก แล้วก็ไปนั่งกินอาหารกันครับ โอ้ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็ กลับมา ที่พักเนาะ ตอนกลางคืนครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็เพิ่นก็ ดังไฟเฮาได้ผิงไฟหมดเนี่ย วิวตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนี่มันก็แตกต่างกันเลยครับ กลางคืนก็เป็น feel อีกแบบนึง ภูเขาเดี๋ยวบ่เห็นละสิเห็นเป็น star ดวงดาวนะครับแทน อ่ะเดี๋ยวเฮามา กินหมูทะกินอีกแล้ว <laughs> กินเบิดมือมามือเนี่ย <laughs> เอาไป กลองกองแกงกลองกองแกง โอ้ยเสียงอย่างน้อ อืม เสียงที่คุ้นเคย อืม อ่ะ อืม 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 ไปครับพี่น้อง ชื่นใจเอาปะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งครับ กินหมูกระทะแล้วแล้ววันนี้ <laughs> อยากจะกินอัน มันเนี่ยซื้อมา ตลาดนัดครับ มันก็เย็นแล้วเนาะ ผมก็เลยว่าสิเอามันเนี่ยมาเผา แล้วก็มีอัน ข้าวโพดเนาะ อ้าว อากาศตอนนี้ประมาณสิบเก้าองศาครับพี่น้อง หมู่บ้านสะปัน เย็นกำลังสบายสบายเลย <laughs> มันร้อนๆครับ อากาศหนาวๆครับพี่น้อง อืม โอ้ อืม หวานเจี๊ยบเลยว่ะ อืม อืม สวัสดี ตอนเช้าครับทุกคน ไปดู บรรยากาศ ตอน หกโมงเช้า โอ้ขาวฟุ้งขาวโพลนเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ขาวที่เรา กินหมูกระทะกัน เมื่อคืน โอ้หมอกเต็มเลยปะ ไปครับ ทุกคน เดี๋ยวสิย่างขึ้นไป จุดที่เขาขึ้นไปเมื่อวานตอนแรกครับ คิดว่า แสงพระอาทิตย์นี่ใกล้สิออกแล้วก็สิได้เห็น วิวหมอก หรือเปล่ากับโบฮู แต่ขึ้นไปก่อนดีกว่า ไป
มองนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของหมู่บ้านสะปันที่ผมบ่เคยเห็นผมเชื่อแล้วครับว่าหมู่บ้านสะปันมีหมอกตลอดทั้งปีอีหลีนี่ก็คงเป็นมนต์เสน่ห์ของหม่องนี้แหละครับที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายรู้สึกผ่อนคลายแบบนี้
เช้าๆยังสี่เนาะ พี่แมนเขาก็ ทำกาแฟให้กินนะ กาแฟร้อนแล้วก็มี ชาเขียวร้อน กับบรรยากาศยามเช้านะครับที่สปัน พระอาทิตย์แบบว่า ขึ้นมาพอดีกับที่ผมเดินขึ้นมาเลย โอ้เหมือนรู้จังหวะว่าแบบ <laughs> ต้องมาเวลานี้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศครับ กาแฟร้อนๆ มุมพี่แม่เราหาให้ครับสุดยอดเลยเท่เลย ธงชาติอเมริกา ดังไฟให้พร้อมหมดละ เป็นกาน้ำร้อน ชงกาแฟให้กินเด็กโอ้ สุดยอดเลยว่ะ ดูได้ยังดีเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับ อากาศกับเปลี่ยนด้วยเนี่ย ตะกี้เห็น อันภูเขาเลยเด้ หายไปแล้วบัดนี้ อืมขาวโพลนอีกแล้วบัดนี้ อากาศเปลี่ยนทุกวินาที จริงๆ
คนคนหนึ่งเฮ็ดงานมาทั้งชีวิตเพื่อหาเงินเที่ยว คนคนหนึ่งท่องเที่ยวมาทั้งชีวิตเพื่อหาความสุข มุมมองที่แตกต่าง ความต้องการที่ต่างกัน ผมว่าสูตรสำเร็จของชีวิตเนี่ยบ่มีดอกครับ อยู่ที่ว่าแต่ละคนสิเลือกเส้นทางของชีวิตแบบใด สำหรับผมแล้ว ขออยู่ตรงกลางครับ เลือกสิ่งที่อยากเฮ็ด มีความสุขในแต่ละวัน ในขณะที่ยังมีชีวิต